สวัสดีค่ะ King IT สาขาศรีราชา วันนี้อยู่กับชมพู่และโบวี่ค่ะ หากคุณกลัวการซื้อ Router ไปแล้วใช้งานไม่ได้ ก็จะเปรียบเสมือนกับพลาสติกที่ไร้ค่า Router คืออะไรคะ
ตัวปล่อย Wi-Fi ค่ะ
ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ครับ
ตัวกระจาย Wi-Fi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  ครับ
ตัวกระจาย Wi-Fi ครับ
ตัวปล่อย Wi-Fi ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ชมพู่กับโบวี่จะไปทำความรู้จักกับ Router กันที่ King IT ค่ะ
ตามมาเลย
Router คืออะไรคะ
Router คือตัวกระจาย Wi-Fi ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเจอตัวปัญหา พอดีผมไปหาซื้อ Router ที่ร้านอุปกรณ์ไอทีทั่วไป ซื้อมาแล้วตั้งค่าไม่เป็นใช้งานไม่ได้ มีคนแนะนำให้ผมไปซื้ออุปกรณ์ Network ที่ King IT ผมเลยไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องให้ผมไป King IT ตอบผมได้ไหม
ทาง King IT ของเราเป็นบริษัทผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายอุปกรณ์ Network ภายใต้แบรนด์ TOTOLINK, NETGEAR, EDIMAX, PLANET, Cambium, KASDA และน้องใหม่ก็คือ AIRPHO นั่นเอง นอกจากนี้เรายังมีศูนย์บริการ 23 สาขาทั่วประเทศที่พร้อมให้คำแนะนำและบริการแก่ลูกค้าค่ะ
Router มันก็เป็นแค่ตัวปล่อย Wi-Fi มันจะต่างอะไรกันมากมาย ไม่เข้าใจ ช่วยอธิบายได้ไหม
เพราะ Wi-Fi Router ได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจากมาตรฐาน Wi-Fi N เปลี่ยนมาเป็น Wi-Fi AC และในปัจจุบันได้พัฒนามาเป็น Wi-Fi AX หรือที่เรียกง่ายๆว่า Wi-Fi 6 นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นเจ้าตัวนี้ ซึ่ง Wi-Fi 6 สามารถทำความเร็วบน INTENET ผ่าน Wi-Fi แบบกิกะบิตได้ค่ะ
Wi-Fi 6อะดีจริง แต่ตังค์ที่มีอะมีน้อย มีน้อย มีน้อย ยังไม่มั่นใจ
หากลูกค้ายังไม่มั่นใจในการซื้อสินค้าจาก King IT นะคะ ทางเรายังมีนโยบายการยืม test ใช้ก่อนนะคะ มั่นใจค่อยซื้อจาก King IT นะคะ
ค่ะ นอกจากนี้อุปกรณ์ Network ของ King IT ยังมีประกันดีๆ ก็คือประกัน Lifetime Forever เคลมดีเคลมง่าย เคลมไวกว่าใครๆนะคะ
King IT นอกจากการรับประกันอุปกรณ์ Network ที่ดีเยี่ยมแล้ว เขายังสามารถตั้งค่าให้เราถ้าหากเราซื้ออุปกรณ์ Network ของ King IT เพื่อที่จะนำกลับไปใช้ที่บ้านได้อย่างสบายใจ และที่สำคัญ เขาพร้อมที่จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ Network ดีๆ ให้เราเข้าใจเหมาะสมกับการใช้งานตามรูปแบบที่เราต้องการได้ ดังนั้นเลือกอุปกรณ์ Network อย่าลืม King IT ดีสุดๆไปเลย
ทาง King IT ของเรานะคะยังได้มีการ training ร้านค้า IT ที่จำหน่ายอุปกรณ์ Network ของ King IT เพื่อให้ความรู้และสามารถตอบปัญหากับลูกค้าได้ค่ะ
นอกจาก 23 ศูนย์บริการทั่วประเทศนะคะ ทางเรายังมีช่องทางการติดต่อด้วย Hotline 24 ชั่วโมงค่ะ
ที่เบอร์ 02-419-0555
0555 แล้วก็ยังมี Facebook ค่ะ
Facebook King IT ค่ะและก็ยังมี
ใช่ค่ะ
Line แอดอย่าลืมนะคะ Line แอด @KingIT เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลจากพวกเรา
@KingIT
หากคุณคิดจะซื้ออุปกรณ์ Network ครั้งใด
ต้องนึกถึง King IT เท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ King IT ของเราเป็นหนึ่งเรื่อง
Network
แล้วคุณจะได้มากกว่าคำว่า Router Wi-Fi ค่่ะ
ใช
แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ